คลิปนี้จะตามอีกครั้งหนึ่งนะครับผม 23.11 น.นะครับ เวลานี้ bitcoin จะลงอีกนะครับเพื่อนๆจะลงอีกนะครับ มันต้องหลุดนะครับเพื่อนๆมันอยู่ไม่ได้ถึงแม้ว่ามัน rebound ขึ้นไปแรงเดี๋ยวมันต้องหลุดนะครับเพื่อนๆมัน test แบบนี้แล้วนะครับ ก็กราฟเดือนเนี่ยมันเสียทรงมากๆเลยนะครับกราฟเดือนเนี่ยเสียทรงมากๆเลยเพราะมันหลุดเส้นสำคัญไปแล้วสิ่งที่คุณจะต้องเจอนะครับ คุณระวังไว้นะครับเพื่อนๆระวังไว้จากใจนะครับ ผมพูดจริงๆนะครับหรือจะแทงขึ้นสวนที่ผมว่าก็ได้นะครับแต่ยังไงคุณต้องเห็น 37,000 ดอลลาร์อย่างแน่นอนนี่คือการคาดเดาของผมนะครับไม่ต้องมาหัวเราะผมถ้าลงมาไม่ถึงไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดลงมาถึงพอร์ตคุณต้องรักษาไว้ให้รอดนะครับตอนนี้มันอยู่ที่ 41,200 300 400 ที่ rebound ขึ้นไปแต่ยังไงก็มั่นใจว่าจะต้องลงมาแน่นอนนะครับถ้าลงมาหลุดที่ 37,000 จะต้อง sideway นานแล้วก็อาจจะขึ้นตวัดขึ้นไปเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมนะครับคุณรอได้เลยนะครับจะต้องทุบแน่นอนขอย้ำจะต้องทุบแน่นอนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆจะรีบลงให้กับเพื่อนๆรอรับแถว 37,500 นะครับประมาณโซนนั้นแล้วเดี๋ยวมันต้องเด้งขึ้นกลับไป 40,000 กว่าอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆรอนะครับรอนะครับ M5 นาทีจะต้องลงแน่นอนนะครับเดี๋ยวมันจะต้องลงมานะครับผมค่อนข้างมั่นใจสำหรับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มั่นใจก็ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าแต่เพียงแค่ว่าผมออกมาทักทายแค่นั้นเองว่า bitcoin จะลงอีกนะครับจะลงอีกนะครับมันไม่ยอมนะครับผมจะลงอีกนะครับขอย้ำนะครับก็ระมัดระวังไว้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าคุณไหนที่จะปิดออเดอร์ต่อออเดอร์เพราะผมไม่ใช่นะครับเอาแค่ว่าในทางทิศทางที่ผมเดาเท่านั้นเพราะผมไม่ได้มีใบวิชาชีพนะครับแล้วก็ไม่ได้เรียนรู้จากตัวเองแค่นั้นเองเป็นการเดาทุกๆวันเลยนะครับเพื่อนๆนะก็รอรับนะครับผม 34,000 ตรงนี้ไม่ต้องนะครับเอาด่านแรกโซนนี้ก่อนนะครับโซนไส้โซนนี้ประมาณสัก 39,500 ก่อนแล้วกันนะครับ 39,500 นะครับเหมือนเดิมยังลงต่อนะครับรอรับให้ได้ปลายไส้นะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้อาจจะบินเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆจะบินเลยก็ได้นะครับ หลักการและเหตุผลนะครับมันจะต้องมาหาโซนไส้ก่อนหน้านี้นะครับมันต้องมาหาโซนที่มันก่อแนวต้านโซนนี้นะครับมันจะต้องมาหานะครับมันจะหลุดตรงนี้ไม่ได้เพราะ จุดสะสมฝั่ง buy นะครับแล้วก็ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็จุดสะสมฝั่ง sell จะต้องมาปิดที่ก่อนฝั่ง buy นะครับดังนั้นแล้วคุณจะต้องเจอตรงนี้ 37,000 นะครับจนถึง 39,500 ดอลลาร์ฟันธงครับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตสั้นๆให้กับเพื่อนๆระมัดระวังไว้นะครับขอทุกคนโชคดีครับ